ผมวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับอีกหนึ่ง อี พี ก็แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็ มากับ กุมารทองนะครับของ หลวงปู่ แย้มนครปฐมนะครับ ของวัดสามง่ามนะครับ รูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่ละชื่อจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ทางทาง ทางวัดเขาจะตั้งมาอย่างเงี้ยครับ เขาจะตั้งมา ส่วนพวกลาย จานน่าจะเป็นลูกศิษย์จานนะครับ ส่วน หลวงปู่แย้มจะเป็นคนปลุกเสกแล้วก็เจิมแป้ง เขาจะเจิมแป้งเจิมทองอยู่อยู่บนหัวเนี่ยครับ แต่อันนี้ผมได้มานานแล้วมันลบลบเลือนออกไป รายละเอียด มีไม่ค่อยเยอะครับสำหรับเรื่องกุมารทอง แล้วก็จะมีใต้ฐานเขาจะมีพวกดินเจ็ดป่าช้าพวก ผงอาถรรพ์ ต่างๆ แต่ที่แน่ๆมันมีผงดินเจ็ดป่าช้านะ เท่าเท่าที่รู้ ก็ส่วนพุทธคุณของกุมารทองก็จะเป็นพวก เฝ้าบ้านเฝ้าเรือน เอ่อ อะไรค้าขายอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยครับ แต่แต่ถามว่าในในส่วนตัวผมผมไม่เคยเจอนะครับ ผมเลี้ยงสายไหนผมก็ไม่เคยเจอทั้งนั้น เพราะมีดหมอผมมีเยอะ น้องผมไม่กล้าออกมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่ผมเลี้ยงมาหลายสายแล้วไม่เคยเจอไม่เคยเห็นไม่เคยออกมาทั้งนั้น ขนาดสายที่เออเขาว่า ดัง ระดับต้นๆของประเทศผมก็ไม่เคยเจอนะ ของ หลวงปู่แย้มวัดสามง่ามเนี่ย แต่คนอื่นเขาจะเจอกันแล้วเขามีประสบการณ์ยังไงผมก็ ไม่รู้กับเขานะครับแต่ส่วนตัวผมผมไม่เคยเจอนะครับ เป็นขนาดตั้งบูชานะครับ เท่าฝ่ามือผมเลย อ่า ส่วนรายละเอียดมันไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับขอบคุณสำหรับคนที่กด ติดตามถูกใจนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ